ก็ตั้งให้อยู่องศาเฉียงประมาณเนี้ย อ่า ตรงประมาณนี้นะครับ อ่าเราเราตั้งไว้กับโต๊ะเลยตั้งไว้กับโต๊ะเสร็จหลังจากนั้นเราเลือกใบเลยครับใบรองพื้นหนึ่งใบ ใบรองพื้นหนึ่งใบ
เป็นใบเฟิร์นรองพื้นนะคะ
เรา อ่าใช่ครับเป็นใบเฟิร์นรองพื้นแล้วก็บอยจะใช้ดอกดอกแซมเป็นตัวตัวอ่า
ฝอยทองเราเหรอ
ฝอยทองนะครับ อ่าตั้งหนึ่งดอกแล้วทีนี้ในส่วนของดอกดาหลาเราอะครับสมมุติว่าเรามาสี่ดอกห้าดอกเราเรียงแบบนี้เลยดอก อยู่ยอดดอกที่สองต่ำลงมา ดอกที่สาม ต่ำลงมาอีกแต่ให้ออกไปอีกข้างหนึ่ง ส่วนดอกที่สี่เราตั้งไว้ตรงกลางได้เลย
อ่ะหันหันไปให้เขาดูชัดๆค่ะหลังจากเรียงนะคะเป็นแบบนี้นะ
อ่า แบบนี้เลย อ่า
สี่ระดับ
คะ
เราเราเราสามารถจับจับดอกเรียงแบบนี้ได้เลยแล้วก็เหมือนดอกแซมเราเราก็สามารถใส่ใส่ไปได้
เนาะ
อ่ะ
การกุมมีเทคนิคด้วยนะ
ปุ๊บ อ่ะ เนี่ยครับ ประมาณนี้เลย
อ่าสวยเลยอยู่ช้าๆค่ะเวียก่อน
อ่า ประมาณนี้เลย
โอเคนะคะทุกท่านเห็นนะคะ
อ่าแล้วถ้าใครมีมีมีใบตัวอื่นปุ๊บเราเราก็สามารถใส่ใบอะไรเพิ่มเพิ่มไปได้ เพิ่มไปได้เลยนะครับแล้วก็พอตรงนี้เสร็จปุ๊บเราจะเห็นว่า ดอกสูงดอกที่บานอ่าอันดับสองก็เฉียงอ่าซ้ายมาอีกดอกก็เฉียงขวาไปแล้วก็อีกดอกนึงก็คือดอก
เข้าหา
บานสุดก็คือไว้ตรงกลางเลยหลังจากนั้นเราอยู่อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับเราล็อกเลย อาจจะล็อกโดย
อ่าใช้เทปกาว
เชือกฟางหรือเทปกาวบอยบอยจะใช้เป็นเทปกาวนะครับ อ่าวันนี้เราจะมีแท่นอ่าสกอตเทปแค่แท่นเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งๆกัน
อันเดียว
สามารถใช้เชือกฟางก็ได้นะคะ
ใช้ลวดได้ไหมคะ
อ่า ไม่แนะนำให้ใช้ลวดครับเพราะว่ามันจะนี้อ่า
โอเค
เสร็จปุ๊บแบบนี้แล้วเราวางไปบนกระดาษสาได้เลย อ่าพอวางบนกระดาษสาเสร็จพอวางบนกระดาษสาเสร็จนะครับเราเราเรารวบกระดาษสา ไว้แบบนี้เลย อ่า เรารวบกระดาษสาไว้แบบนี้เลย ประมาณนี้นะครับแล้วตรงเนี้ยเราใช้ อ่าเชือกฟางริบบิ้นหรือสกอตเทปก็คือใช้อย่างใดอย่างหนึ่งบอยเลือกใช้สกอตเทป เราใช้สกอตเทปพันได้เลย หรือใช้เชือกฟางก็ได้นะครับ
ต้องมัดแน่นไหมคะ
แน่นแน่นเลยครับตรงตรงนี้แน่นเลย
โอ้นะ
แล้วแล้วทีนี้อ่ากระดาษสาเราเราเราจะเหลืออยู่เท่านี้แล้วก็ก้านเราจะเลยอยู่
ตัดไหมคะ
ตัดออกเลย
ทำอะไร
เห็นหรือยังคะที่ที่บอกว่าอย่าเพิ่งตัดก้านนะคะก้านตัดหลังสุด
อ่าใช่ต้องก้านต้องตัดหลังสุดเลย แล้วก็สีก้านก็จะจะอยู่อ่าอันนี้เหมือนกัน อ่าประมาณนี้นะแล้วใช่พี่แอนโอเคนะคะ
เป็นตัววางด้านด้านล่างสุดเลยนะคะ
อ่าใช่ครับ แล้วเสร็จปุ๊บเราเอาดอก
สวยไหม
ช่อช่อที่เราทำไว้แล้วครับวางบนกระดาษแก้วเลย แล้ว เดี๋ยวนะ อ่ะแล้วเราเช็คดูว่าถ้าเราห่อแบบเนี้ย มันจะอยู่พื้นที่ประมาณไหนถ้าอยู่ประมาณนี้ปุ๊บเราก็ตัดได้เลย
ใช้กระดาษแก้วปิดให้มิดเลยนะคะ
ขีดให้ให้เป็นกลมๆไปเลยครับ
เหมือนกับซีลถุงเลยค่ะ
อ่า
เอาเอาแค่นี้
นิดนิดเดียวค่ะอ่า
สวยจ้ะ ผู้ช่วยก็ฝีมือดีมาก เดี๋ยวให้นี่ก่อนนะ ให้อาจารย์ฉันก่อน
ไม่ไม่เอาเอาเอานิดเดียวครับพี่
นิดเดียวเหรอ
ใช่
เอาใหม่เอานั้นไปนะ
อ่า เราเราทำกระดาษแก้วเป็นกลมกลมๆเลย แล้วก็ตัดอีกนิดนึงหนึ่ง
แปะให้กระดาษแก้วซ้อนกันไม่เยอะนะคะซ้อนกันประมาณสองนิ้วนะคะ
สอง ซ้อนกันใช่ สาม
อืม
แล้วทีนี้ตรงเนี้ยมันจะเป็นรอยต่อของอ่าริบบิ้นอยู่เราม้วนม้วนไปด้านหลังได้เลย แล้วก็เอาที่ไม่มีรอยต่อมาไว้ข้างหน้า เสร็จ
พลิกอย่าให้เห็นตะเข็บค่ะไว้ตะเข็บซ่อนด้านหลังนะคะ
อ่ะ เสร็จปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบเนี้ยครับมันมันจะเป็นทรงกระบอกไปเลยเราก็ใส่นี้ไปเสร็จ เรารวบตรงนี้ทีเดียวเลย
โอ้ง่ายเนาะดู
เสร็จแล้ว
<laughs> ดูง่ายนะ
แล้วก็มัดเชือกหรือสกอตเทปได้เลย
อืม
ดูไม่ยากใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็วันอ่าปีนี้ ปีนี้จะทำง่ายกว่าปีที่แล้วเพราะว่าการจัดช่อมันมันก็คือการเอาดอกไม้มารวมรวมกันซึ่งดาดามันจะมีอ่าเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้วว่ากีบดอกมันจะสวย อ่าก็จะเป็นประมาณนี้เลย พอเป็นประมาณนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะมา ผูกโบ แล้วก็เรียบร้อยเลยทีนี้
โอ้โหสีอะไรอันใหม่สุดแล้ว
ในสุดแล้วใช่ไหมฮะ
อืมถ้ามันไม่คมต้องไปเอาอันใหม่นะ
ถ้าไม่คมเดี๋ยวอีโต้ในครัวนะคะ
อ่า หลังจากนั้นผูกผูกโบตรงตรงที่เรารวบไว้ได้เลย
ช่อกลาง
อย่าลืมว่าทุกครั้งที่เรารวบอ่าดอกครับเรามัดก่อนมัดกับริบบิ้นหรือว่ามัดกับเชือกฟางได้เลย อ่า
มาเงื่อนเสียชีวิตไปเลยนะคะหนึ่งรอบ
ตรงนี้ก็คือผูกโบปกติได้เลย
สวยเด้อ
อ่า
ก่อนผูกโบมัดเงื่อนเสียชีวิตก่อนนะคะ
หายใจหายใจ
สวยงามมากค่ะ
เรียบร้อย
เย้
โอเคค่ะ
อ่ายิ้มหน่อยค่ะคุณคร
อ่าสวยๆค่ะอ่าเดี๋ยวพี่หลบให้นะคะจะได้เด่นๆนะคะ
ู อ่าคุณครูขอให้คุณครูขอให้คุณครูอยู่คนสวย
อ่าเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะสวยๆ